ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่397 กาลเวลาคือกฎแห่งเวลาและมันยังเป็นกฎที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดทำได้แค่ไขว่คว้าการรู้แจ้งมันเป็นไปได้ยากยิ่งส่วนใหญ่เขตแดนจะมีกฎแห่งเวลาแฝงอยู่เพียงเล็กน้อยและทำความเข้าใจมันผ่านเขตแดนของตัวเอง ในดาวซูซาคุที่ผ่านมาวังหลินเจอเพียงคนเดียวที่มีเขตแดนแห่งเวลา เวลานั้นวังหลินสัมผัสถึงพลังอำนาจของเขตแดนแห่งเวลาแม้กระทั่งยุนเฉียนจื้อยังสงสัยเกี่ยวกับเขตแดนนี้ ต้องกล่าวว่าทั้งดาวซูซาคุมีเพียงเขาที่มีเขตแดนแบบนั้น ขณะที่เสียงพึมพำของมังกรโลหิตดังกึกก้องพลังอำนาจแห่งเวลาออกมาจากร่างกายมันหลายเท่าตัวนักทรงพลังยิ่งกว่าเขตแดนและกลายเป็นกฎไปแล้ว มันคือกฎที่มังกรโลหิตสร้างขึ้นด้วยวิชาของมัน กฎแห่งเวลาเข้าห่อหุ้มทั่วมิติว่างเซียนฝ่ายทุกชั้นฟ้ากลุ่มหนึ่งมีประมาณ10กว่าคนตราบใดพวกเขาไม่เจอกับเซียนโบราณแข็งแกร่งเกินไป พวกเขาสามารถยืนหยัดได้ แต่เมื่อพลังอำนาจแห่งเวลาผ่านมาคนที่อ่อนแอสุดจะสั่นสะท้าน แต่เขาหน้าตาเหมือนอายุ20ต้นๆถึงแม้นั่นจะไม่ใช่อายุจริงๆร่างกายก็เกิดการสั่นเทาหลุดจากการควบคุมพร้อมมีพลังเย็นปรากฏขึ้นในร่างกาย ริ้วรอยเริ่มเผยบนผิวหนัง และทับซ้อนกันและกันเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยพละกำลังอ่อนแอลงทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาเด็กหนุ่มเพียงแค่สับสนเพียงวินาทีเดียวแต่กลับมีเสียงร้องไห้ดังออกมาเสียงร้องไห้แฝงความหวาดกลัวรุนแรง เด็กหนุ่มกับตกตะลึงต้องการหันศีรษะแต่พบว่าร่างกายแข็งทื่อแค่การหันก็ลำบากนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน วิสัยทัศน์ผ้ามัวราวกับมีหมอกหนึ่งชั้นปิดบังเขายกแขนขึ้นช้าๆเขาลูบตาราวกับต้องการปัดหมอกนี้ให้ออกไปแต่ดูเหมือนการขยี้ตาจะทำให้วิสัยทัศน์ชัดเจนขึ้น เขาเห็นเหล่าเซียนรอบตัวทั้งหมดถอยกลับแววตาหวาดกลัวและหวาดหวั่นเขาเห็นสาวน้อยที่มาด้วยกันมีท่าทีตกใจนางไม่นุ่มนวลเหมือนในอดีตอีกแล้วสิ่งที่เขาเห็นสิ่งสุดท้ายคือแขนขวาซึ่งใช้ลูบไปบริเวณตาตัวเองแขนนั้นก็เต็มไปด้วยรอยเขียวย่นและเป็นจุดๆนี่ร่างเด็กหนุ่มสั่นเทาอีกครั้งก่อนยกมือสัมผัสหน้า อ้าปากออกมาราวกับต้องการจะออกเสียง แต่เสียงนั้นถูกฝังไปกับเขาโดยไม่มีโอกาสเห็นแสงตะวันดวงตาหมดพลังชีวิตทั้งร่างแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วเบื้องหน้าเราพักพวกเส้นผมหลุดล่วงฟันผุ กระดูกสลายจนดูเหมือนร่างกายไม่สามารถค้ำจุนผิวหนังได้เขาตายพร้อมกับร่างกายกลายเป็นกองฝุ่นตายด้วยการแก่ชรา เหตุการณ์ประหลาดนี้ทำให้เซียนรอบด้านต้องเงียบจนเกินกว่าจะคิดได้ ทว่าเวลาเป็นเรื่องโหดร้าย พวกเขาไม่มีเวลาคิดอะไรมากก่อนที่สตรีอีกคนจะเผยอาการแก่ขึ้นอีกคนแล้วไม่นานนักความแก่ดูเหมือนจะเป็นเชื้อโรคร้ายเหล่าเซียนทั้งหมดเริ่มแสดงอาการเหมือนกัน ราวกับสวรรค์ยกเลิกความเป็นเซียนให้กับพวกเขายกเลิกความสามารถในการมีชีวิตอยู่เป็นร้อยปีเป็นพันปีหรือเป็นหมื่นปีราวกับจำนวนปีพวกนั้นตกลงมาใส่ร่างกายในครั้งเดียวเซียน10 กว่าคนพวกนี้เป็นแค่ส่วนเล็ก นาทีนี้ฉากเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นทั่วมิติว่างไม่ว่าจะเป็นเซียนที่ไหนตราบใดที่อยู่ในมิติแห่งนี้ก็ไม่อาจหนีรอดไปจากกฎแห่งเวลาได้ มีเพียงแค่เซียนขั้นทลายสวรรค์เท่านั้นที่สามารถต่อต้านมันได้ ซึ่งที่นี่ไม่ได้มีเซียนขั้นทลายสวรรค์มากนัก ทุกครั้งที่มีเซียนตายในกฎแห่งเวลากลิ่นอายที่มองไม่เห็นจะออกไปจากร่างกายมุ่งหน้าเข้าหาใจกลางมิติว่างกลิ่นอายจำนวนมากมายเดินทางผ่านมิติว่างด้วยความเร็วที่ไม่อาจเทียบกับของเซียนได้ กลิ่นอายพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์อยู่แล้วพวกมันจึงมาถึงมังกรโลหิตในพริบตายิ่งเซียนตายไปมากเท่าไหร่ยิ่งมีกลิ่นอายเข้าไปในมังกรโลหิตมากขึ้นไม่นานนักน้ำแข็งบนตัวมังกรก็เริ่มแตกสลายราวกับชีวิตใหม่ถูกเติมเข้าไป8ราชาแห่งสำนักซากศพ ไม่ได้รับผลกระทบจากกฎแห่งเวลาพวกเขาเคลื่อนที่เข้าใกล้มังกรโลหิตมากขึ้นและมากขึ้นอีกทิศทางหนึ่งตรงกันข้ามปรมาจารย์จงเฉินไล่ตามชายชราชุดดำไปอย่างเคารพแม้ชายชราผู้นี้ไม่ได้ดูเคลื่อนไหวเร็วอะไรมากนักแต่ทุกย่างก้าวเหมือนกับมิติว่างด้านล่างกำลังหดตัวราวกับระยะทางอันไกลแสนไกลอยู่แค่เอื้อมเคสนี้ไม่ใช่มิติที่ประสานเข้ากับโลกแต่เป็นการหดมิติว่างแทนเขาไม่จำเป็นต้องประสานกับโลกเพราะเขาก็คือโลกแม้แต่ทั้งดินแดนก็อยู่แค่ระยะไม่กี่นิ้วจึงไม่ได้รีบเร่งนักและก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวด้วยจังหวะมั่นคง ปรมาจารย์จงเฉินยิ่งเคารพมากขึ้นขณะติดตามชายชราไปจึงอยู่ภายในระยะของวิชาลึกลับนี้เช่นเดียวกันพลังอำนาจของกฎที่ห่อหุ้มมิติว่างทำให้วังหลินสัมผัสได้เช่นเดียวกัน ทว่าร่างกายก็สร้างขึ้นจากหิน อายุของหินก้อนนี้จึงไม่อาจคาดคำนวณได้พลังแห่งกฎที่ล้อมรอบตัวเขาไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหินก็ยังเป็นหิน วังหลินเห็นเซียนรอบด้านสูญเสียไปภายใต้กฎแห่งเวลาและเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย หากเราสูญเสียตัวเองแห่งการเป็นเซียนไร้วิชาเราก็แค่คนธรรมดา วังหลินเองเศร้าใจ ถ้าร่างดั้งเดิมข้ามาที่นี่ข้าก็คงเป็นเหมือนพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของมิติว่างน่าเสียดาย เหล่าเซียนที่บ่มเพาะมาเป็นร้อยปีเป็นพันปีเป็นหมื่นปียังเทียบไม่ได้กับเศษก้อนหินวังหลินส่ายหน้าการเห็นทุกอย่างเบื้องหน้าทำให้เขาเกิดความเข้าใจใหม่กับคำว่าเต๋า มังกรโลหิตดูดซับกลิ่นอายเซียนจำนวนมาก ที่ตายไปด้วยพลังแห่งกฎในที่สุด ก้อนน้ำแข็งบนล่างก็สูญสลาย ร่างใหญ่ยักษ์พวยพุ่งขึ้นมา วังวนขนาดหมื่นฟุตปรากฏขึ้นและดังสนั่น น้ำเสียงหนึ่งค่อยๆโผล่มาจากมิติว่างและกระจายไปทั่ว วูรอข้าก่อน ขณะนั้นชายชราชุดดำก็หยุด สายตาเคร่งเครียด ปรมาจารย์จงเฉินเงียบ นี่เป็นครั้งที่สองที่เขาได้ยินเสียงนี้ แต่คราวนี้น้ำเสียงโอหังยิ่งกว่าเดิมแปดราชาแห่งสำนักซากศพก็หยุดชะงัก มองตรงไปยังวังวนไกลๆ และเงียบลง แต่ในไม่นานความโลภอีกหลายระดับ และความชั่วร้ายก็ได้ปกคลุมร่างกายพวกเขา วังหลินได้ยินเสียงคำรามนี้เช่นเดียวกัน ร่างกายหยุดชะงักและมองขึ้นไป แววตาเขาเผยความไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแค่ไหน หรือถนนจะยากเย็นเพียงใด ตราบใดที่ต้าเซินต้องการสังหารวังหลิน เขาจะไม่มีวันยอมแพ้ มีหลายคนต้องการสังหารข้า แต่ข้ายังอยู่รอดมาได้ วังหลินกับเยาะเย้ยและเดินต่อไป นี่เป็นเรื่องจริง คนกลุ่มที่กล่าวมานี้ไม่ใช่กลุ่มเดียวที่รอดชีวิต ยังมีเซียนขั้นทลายสวรรค์บางส่วนที่รอดมาได้ หลังจากคิดทั้งหมดจึงเข้าใกล้ตำแหน่งแห่งนี้ เซียนที่เหลืออยู่ด้านนอกมิติว่างได้รอดจากกฎแห่งเวลาด้วยความโชคดี และรอดชีวิตไปได้ อีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ด้านนอกมิติว่าง มันคือสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ในดินแดนเทพโบราณ เพราะมันคือดินแดนเทพโบราณ ฟังดูอาจจะขัดแย้ง แต่ความจริงแล้วดาวซูซาคุก็แค่ทางเข้าสู่ดินแดนเทพโบราณ รอยแยกอวกาศไม่ได้เป็นของมิติแห่งนี้ เพียงมีขนาดใหญ่มาก ใหญ่พอจะใส่ร่างเทพโบราณ8ดาวลงไปได้ ไม่ว่าจะเป็นมิติว่างหรือด่านทดสอบ ความจริงทั้งหมดนั้นอยู่ในร่างเทพโบราณ แค่นี้ไม่ว่าจะเป็นหวังหลิน8ราชาแห่งสำนักซากศพ หรือชายชราชุดดำ ทั้งหมดอยู่ในส่วนหน้าอกของเทพโบราณ ณ มิติว่างอันเงียบ ซึ่งร่างเทพโบราณนอนอยู่มาหลายทศวรรษ หากซูมเข้าไปในดาวที่4ของจำนวน8ดาว จะเห็นว่ามีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ เขาคือนักปราชญ์วัยกลางคน ดูธรรมดาแต่แฝงกลิ่นอายโอหัง ราวกับนั่งนิ่งไม่ไหวติ่งอยู่ที่นี่มานานมาก ชื่อของเขาคือปรมาจารย์วูจี้ น้ำเสียงต้าวเซินดังกึกก้องไปทั่วมิติว่าง ตามมาด้วยเสียงคำรามของมังกรโลหิต เจ้ามังกรโลหิตเสมือนกับอสูรคุ้มครองวังวน มันขดตัวอยู่ด้านนอก แต่นี่ก็แสดงเห็นถึงความอหังการของต้าเซิน ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่สร้างมังกรโลหิตขึ้นมา เปิดวังวนนำทางสู่ทะเลโลหิต ชายชราชุดดำไม่ได้โจมตี เพียงแค่มองมังกรโลหิต ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ส่วนปรมาจารย์จงเฉิน ดวงตาส่องสว่าง จากนั้น ก็ก้าวเท้าพุ่งเข้าใส่มังกรโลหิต อีกระยะหนึ่งแปดราชาแห่งสำนักซากศพเคลื่อนล่างดุจแปดกระบี่เข้าหามังกรโลหิต เจ้ามังกรโลหิตก็เผยแววตาระวังภัยค่ายกลประหลาดที่ทั้ง8คนสร้างขึ้นมาทำให้มันตกที่นั่งลำบาก นาทีนี้ดวงตาส่องสว่างพุ่งเข้าหา8ราชาสำนักซากศพโดยที่เมินเฉยปรมาจารย์จงเฉิน เคลื่อนไหวรวดเร็วจนเกิดภาพติดตา8ราชาสำนักซากศพรีบกระจายตัวและล้อมรอบมังกรโลหิตเอาไว้ ทั้งหมดสร้างผนึกและกระหน่ำใส่ด้วยวิชาเซียนหลังจากปรมาจารย์จงเฉินเข้ามาใกล้ก็พลันสะบัดมือปรากฏทะเลเพลิงและเปลี่ยนกลายเป็นมังกรเพลิงเข้าต่อสู้กับมังกรโลหิตขณะเดียวกันยื่นแขนซ้ายออกไปและนำระฆังออกมาจากมิติเก็บของระฆังนี้สร้างขึ้นมาจากกระดูกและห่อคลุมด้วยชั้นโลหิต ยามที่ปรากฏขึ้นมามันจะส่งเสียงกังวานคลื่นพุ่งเข้าใส่มังกรโลหิตเจ้ามังกรโลหิตก็เผยแววตากระหายเลือดเดิมทีมันมีรูม่านตาหนึ่งคู่เท่านั้นทว่ากลับใช้วิชาบางอย่างแบ่งรูม่านตาออกไปครึ่งหนึ่งและแบ่งอีกครั้งพริบตาเดียวมันมีรูม่านตา8คู่ในดวงตามังกรโลหิตภายในจิตใจปรมาจารย์จงเฉินและ8ราชาสำนักซากศพก็เกิดสัมผัสอันตรายขึ้น ทว่าพวกเขาเป็นเซียนที่แข็งแกร่งทะลวงผ่านมาถึงขั้นทลายสวรรค์ระดับสูงสุด และผ่าน5ทลายสวรรค์มาได้ ใช้ชีวิตมานานและเจอกับการต่อสู้มากมายเมื่อสัมผัสวิกฤตได้จึงไม่หลบเลี่ยงแต่เข้าโจมตี ยามที่วิชาทรงพลังกำลังถูกเรียกใช้ เมื่อพลังของมันเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด นั่นเป็นจังหวะที่อ่อนแอสุดเรื่องพวกนี้ทั้ง9คนรับรู้ผ่านประสบการณ์ปรมาจารย์จงเฉินยื่นแขนขวาเข้าสัมผัสกับกลางหน้าผาก ชิ้นส่วนแดนสวรรค์จำนวน 45 แห่งพันลอยออกมาขยายตัวออกและปกคลุมท้องฟ้าเอาไว้ พลังอำนาจแห่งแดนสวรรค์อัศนี ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ทั้ง 45 พันกระแทกใส่มังกรโลหิตส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแรงกดดันของชิ้นส่วนเหล่านี้ดุจอำนาจแห่งสวรรค์ตกลงไปเสียงดังสนั่นกึกก้องและจุดเล็กๆนับไม่ถ้วนของเจ้ามังกรโลหิตก็ยุบตัวลงไปความคิดของ8ราชาสำนักซากศพเชื่อมต่อกัน ฝ่ามือรีบสร้างผนึก8ลำแสงรวบรวมเอาไว้พร้อมกับพลังงานเย็น ค่ายกลซากศพลำดับ3ที่แช่แข็งมังกรก่อนหน้านี้ พันปรากฏขึ้นอีกครั้งก้อนน้ำแข็งสีดำขนาด1,000 ฟุตปรากฏขึ้นมาโดยมีทั้ง8คนอยู่ด้านใน บนก้อนน้ำแข็งมีหนามแหลมมากมายจากนั้นมันพุ่งเข้าใส่มังกรโลหิตมังกรโลหิตค่อยๆหรี่ตาจากนั้นม่านตาหนึ่งคู่ใน8ก็เริ่มขยายออกจนยึดครองตำแหน่งรูม่านตาอื่นทันใดนั้นความมืดมิดปรากฏขึ้นทันที มิดเสียจนสัมผัสวิญญาณไม่อาจเห็นข้างในได้ ได้ยินแต่เพียงเสียงดังสนั่นกึกก้องเท่านั้น ความมืดมิดคงอยู่เพียงชั่วครู่พริบตาก่อนจะหายไปแต่หลังจากฟื้นคืนกลับมา ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ของปรมาจารย์จงเฉิน ก็แตกสลายกลายเป็นฝุ่นไป4ชิ้นเหลือเพียง41ชิ้นถูกดันกลับมา ปรมาจารย์จงเฉินเต็มด้วยความตกตะลึง ก่อนน้ำแข็งของ8ราชาถูกโจมตีด้วยวิชาบางอย่างและแตกสลายไป8ราชากากเลือดเต็มไปด้วยความตกใจชายชราชุดดำยังคงคิดคำนวณและมองขึ้นไป มีสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเป้าหมายของปรมาจารย์หวูจี้คืออะไรกันแน่ หรือจะเป็นการขโมยพลังของเทพโบราณ8ดาวสายเลือดราชวงศ์ แต่ตอนนั้นแม้แต่จักรพรรดิเทพชิงหลินยังยอมแพ้ปรมาจารย์หวูจี้มีวิธีอะไรกันหวังหลินมองดูการต่อสู้แต่ไม่ได้เข้าใกล้ ความมืดมิดฉับพลันนั้นทำให้เขาสัมผัสถึงอันตรายใหญ่หลวงจนไม่ยอมก้าวเข้าไปแม้แต่ครึ่งก้าว แต่หลังจากเห็นมังกรโลหิตเป็นครั้งที่สอง หวังหลินรู้สึกคุ้นเคยความคุ้นเคยแผ่ผ่านจิตใจ และหวังหลินดวงตาส่องสว่าง เขาเห็นปรมาจารย์จงเฉินและชายชุดดำด้วยจังหวะที่เห็นชายชราจึงรู้ว่าเจ้ามังกรโลหิตคงทำอะไรไม่ได้ แต่ชายชรายังคงขมวดคิ้วราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่าง เขากระทั่งไม่ได้มองมังกรโลหิตเขาสามารถบังคับให้ศิษย์พี่ชิงสุยถอนตัวได้ เปิดม่านอวกาศได้ด้วยวิชาเดียว ร่างกายเต็มไปด้วยต้นตอดั้งเดิมสามารถสัมผัสได้ทุกกฎคนผู้นี้เป็นเซียนขั้นที่3ไม่มีความเป็นไปได้อื่น แววตาเจ้ามังกรกลับเป็นปกติ ไม่เพียงความดุร้ายจะไม่ลดลงมันยังเพิ่มมากขึ้น เจ็ดรูม่านตาที่เหลือขยายอีกครั้งและครอบงำดวงตาของมันทั้งมิติว่างถูกห่อหุ้มอยู่ในความมืดมิดวังหลินสัมผัสถึงกฎประหลาดเข้าห่อหุ้มรอบตัวคล้ายอยากจะดึงวิญญาณดั้งเดิมออกไปและกลายเป็นหนึ่งกับความมืดคราวนี้ความมืดมิดกินเวลาอยู่สองลมหายใจหลังสองลมหายใจวังหลินเต็มไปด้วยแววตางุนงงก้าวไปข้างหน้าพอได้ยินเสียงแตกร้าวขึ้นบนร่างกาย ใบหน้าดำมืดเผยสีสันของหินแบบจางๆปรมาจารย์จงเฉินอยู่ใกล้มังกรโลหิตสุดสีหน้าจึงซีดและรีบถอยชิ้นส่วนแดนสวรรค์ก็หมุนและแตกสลายไปทีละชิ้น ส่วน8ราชาสำนักซากศพมี2ร่างแตกสลายและอีก6ร่างล่าถอยหนึ่งในนั้นรีบนำโลงศพออกมา2โลงจากมิติเก็บของวิญญาณ2คนเข้าไปในโลงศพพริบตานั้น2โลงศพแตกสลาย2ชายชราเดินออกมา ขณะ8ราชาถอยล่น2ฝ่ามือสร้างผนึกชายชราหนึ่งในนั้นเอ่ยว่าค่ายกลซากศพลำดับ2 ทันทีที่สองฝ่ามือเคลื่อนไหวเร็วขึ้นก็เป็นเส้นตรงแนวตั้งพลังเยือกเย็นล้อมรอบเอาไว้ปรากฏน้ำแข็งสีดำน้ำแข็งนี้มืดจนมองไม่เห็น8คนด้านในแต่น้ำแข็งเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่ยาวมากกว่า1,000 ฟุตในพริบตาชั่วจังหวะที่กระบี่ปรากฏสัมผัสแห่งความแหลมคมและแรงกดดันสั่นสะเทือนสวรรค์ได้ปรากฏขึ้นมามันพุ่งตรงก็ใส่มังกรโลหิตด้วยพลังปานกระบี่รุนแรงปรมาจารย์จงเฉินเบิกตากว้างกัดปลายลิ้นรีบวาดอักขระรุนจากนั้นตีใส่อักขระให้มันลอยออกไปกระพริบสีแดงระหว่างทาง ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ที่เหลือทั้งหมดแตกสลายพุ่งเข้าหามังกรโลหิตจากทุกทิศทางราวกับมันกำลังเข้าล้อมรอบมังกรโลหิตมังกรโลหิตแววตาเข่งขรึมรูม่านตาที่เหลือ6จุดกระพริบในครั้งเดียวคราวนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งคู่โลกทั้งใบกลายเป็นมืดมิดในพริบตาผ่านไป3ลมหายใจจึงหายไป วังหลินล่าถอยโดยไม่ลังเลหลีกเลี่ยงพลังแห่งความมืดทว่าแววตาก็กระพริบและจับจ้องไปยังมังกรโลหิตสัมผัสกลิ่นอายเทพโบราณมีมากขึ้นและชัดเจนขึ้นจากมังกรโลหิตตอนนี้กระบี่น้ำแข็งจาก8ราชาอู่ห่างออกไปไม่น้อยกว่า1,000 ฟุตเสียงปะทุออกมาจากภายในราวกับมันกำลังทนต่อการโจมตีนี้ ความมืดมิดปรากฏขึ้นอีกครั้งรอบมิติ คราวนี้กินเวลาถึง4ลมหายใจภายหลัง4ลมหายใจมิติว่างจึงกลับคืนเหมือนเดิม วังหลินก็ถอยออกไปแต่แววตาจ้องมองมังกรโลหิตอย่างเคร่งเครียด กระบี่น้ำแข็งของ8ราชาดูเหมือนช้าลงผ่านไป4ลมหายใจมันเข้าไปข้างหน้าได้200ฟุตจากนั้นเกิดเสียงแตกร้าวและเกิดรอยร้าวขึ้นบนกระบี่เส้นเลือดบนใบหน้าปรมาจารย์จงเฉินก็ปูดโปนชิ้นส่วนแดนสวรรค์ยังคงเข้าใกล้มังกรโลหิตแต่ทั้งหมดหายไปในเสี้ยววินาทีเมื่อความมืดมิดเข้าครอบงำมิติว่างเจ้ามังกรก็ส่งเสียงคำรามโกรธกริ้วผ่านไป5ลมหายใจความมืดมิดปรากฏขึ้นอีกครั้ง และวังหลินดวงตาส่องสว่างเขาไม่ถอยอีกแล้วแต่พุ่งเข้าหามังกรโลหิตแทนกระบี่ยักษ์จาก8ราชาแตกสลาย ทั้ง8คนกากโลหิตและล่าถอยส่วนปรมาจารย์จงเฉินโลหิตไหลซึมจากปากเขาถูกบังคับให้ถอยไป3ก้าวก่อนจะตั้งมั่นได้บนศีรษะมังกรก็พันเกิดรอยแผลขนาดใหญ่ผ่าลงร่างกายยาวกว่า10,000 ฟุต มองไกลๆแผลนี้ดูน่าตกตะลึง บนรอยแผลไม่มีโลหิตโผล่ออกมาแต่เป็นผลึกขนาดเท่ากำปั้นที่ดูเหมือนรั่วไหลออกมามังกรโลหิตร้องคำรามม่านตาก็พันแผ่กระจายอีกครั้ง เมื่อความมืดมิดปรากฏ วังหลินเร่งความเร็วและพุ่งเข้าใส่เต็มที่เสียงดังปะทุขึ้นแขนซ้ายระเบิดกลายเป็นเถ้าถ่านทว่าเขาไม่ชะลอตัวลง เนื่องจากสิ่งจำเป็นปรากฏขึ้นตรงหน้าไม่คาดคิดว่าจะเห็นโลหิตหัวใจของเทพโบราณที่นี่ ด้วยสิ่งนี้ร่างดั้งเดิมของข้าก็สามารถทะลวงผ่านด่านแรกจาก3ด่าน7หายนะได้แล้วโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ